ทำบุญ ถวายภัตตาหารเพื่อจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเหล่านี้ไปถึงกับญาติพี่น้องที่ล่วงลับตายไป วันนี้ก็ได้อาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญ การจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับคนที่ล่วงลับไปต้องพร้อมด้วยองค์สามประการหนึ่งเรามีสังฆทานเพื่ออาหารภัตตาหารสองในเขตผู้มีศีล สามคนที่ล่วงลับตายไปแล้วสาธุอนุโมทนา ถ้าเรามีสังฆทานแล้วเราไปให้กับคนที่ขอทาน ที่เป็นยาจก ไปให้กับญาติพี่น้องนั้นบ่ถึง เหมือนกับว่าเราเขียนจดหมายไปให้กับญาติพี่น้องของเราตายไปแล้วเราเขียนถูกต้องแล้วแต่ว่ามันอยู่ไปรษณีย์ มัน ก็เป็นของ ที่ทำบุญ ที่บ่มีศีลมันก็บ่ถึงได้ฉะนั้นวันนี้อาจารย์นิยมได้อาราธนานิมนต์พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นเนื้อนาบุญผู้มีศีลทรงศีลได้มาทำบุญและอุทิศไปให้กับญาติพี่น้องแล้วว่าถูกต้องตามประเพณีที่โบราณบัณฑิตทั้งหลายเคยกระทำมา สุดท้ายนี้ตั้งใจรับพรจากพระภิกษุสงฆ์เป็นลำดับต่อไป ยะถาวาริวะหาปูราปริปูเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณีโชติละโสยะถาสัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
อาสิเม
อากาสิเมยาติเมตัสสะขันตเมเปตาเมหะติมา จาภเวตตามาโนสาลังนาหิโรนาวาโสโกวายาวัญญาวาริเทวานานาตังเวตานามาตายะเอวังติคันติยาตโยอายัญจะโกทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตังทิภาลตังหิตายาสัทธานาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจะอายัมมิทัสสิโตเปตานะปุจจจักตาหุลาภลัญจะภิกขุนามานุปตินังตุมหิหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
ภวัตุสัพพะมังค
ลังลคันตุสัพพะเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลัง
รักขันตุ
สัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนัสสัทธาสุขีภวันตุเตภวตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุขีภวันตุเต
พิธี เรียบร้อย
ก็เดี๋ยว
โยม